SET-TFEX Online Investor Fair สองพันสิบสี่ พบกับ โปรโมชั่นจากใจ RHB OSK ที่จะทำให้คุณมีแต่รอยยิ้ม ยิ้ม ยิ้มจนแก้มปริ กับยิ้มที่ หนึ่ง เมื่อเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นหรืออนุพันธ์ในงาน รับบัตรกำนัล Starbucks ยิ้มที่ สอง กับโปรโมชั่น Diamond Reward เมื่อเปิดบัญชีใหม่กับทาง RHB OSK รับเลยหนังสือการลงทุน และยังสะสมคะแนน แลกบัตรกำนัลเซ็นทรัลหรือโลตัสได้อีก แค่นี้ยังไม่พอ ยิ้มที่ สาม เต็มที่ได้อีกกับโปรโมชั่น เอ็ม จี เอ็ม เพียงท่านแนะนำคนมาเปิดบัญชีกับ RHB OSK รับบัตรกำนัลเซ็นทรัล ผู้ถูกแนะนำก็ยังได้รับบัตรกำนัลเซ็นทรัลเช่นเดียวกัน และยังสามารถสะสมคะแนนเพื่อแลกของรางวัลมากมายจาก RHB OSK มายิ้มรับโปรโมชั่นดีๆทั้งหมดนี้ได้ในงาน SET-TFEX Online Investor Fair สองพันสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์ แล้วอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ RHBConnect เพื่อติดตามข่าวสารกับเรา RHB OSK กันด้วยนะจ๊ะ